นี่ นี่กางเกงมันนี่ แต่กางเกงมันยืด
ไอ้ปิ่นบอกว่ามีของผู้หญิงไหม
เออ
ใครอะ เด็กน้อยเหรอ
นั่นน่ะ ถาม
ได้ มันน้อยๆ อันนี้มีเนาะ
ใส่ในขาเดี๋ยว
ไอ้ปิ่น
เอ๊ะ กางเกงในสี
ไอ้บัว เด็กน้อยเด้อ
นี่แหละ เด็กน้อยเด้อ มันอยากใส่เอง
มันใหม่หรือมันเก่าเนี่ย ใส่ไม่ได้
กางเกงในมือสอง
ตา นี่อะไรอะ
ฮะ กระเป๋าสิ ถามเขาสิ กระเป๋า
กระเป๋าถือ
อันนี้อะไร
กระเป๋าถือ กระเป๋าถือ
กระเป๋า
ไอ้บัวได้แล้วกางเกงใน
เดี๋ยวนับก่อน นับก่อน นับก่อน พอร้อยยัง
กางเกงในบ่ต้องเอาเด้อ มันใส่บ่ได้แล้วใส่
บอกมันได้เลยเมื่อวานนี่
หนูกลับบ้านหนูลง หนูไม่มาแต่
เจ็ดรอบ
โอ้ย บ่เห็น บ่ทันได้ชมเด้อ สิเข้าไปชมอยู่เด้อ ป้ายแดงนั่น สิไปเบิ่งอยู่ดอก สีหยังอ่ะ
เออ อีก 10 บาท
ฉันถามว่าลูกเรียกลูกเรียกหลานไปกินนำดอก
บ้านี่เนาะ เขากินกะแขนเนาะ มันจะบ่อิ่ม
แม่น